สติฉันลอยยังยืนไม่ตรงเข้าสักมือยังกลืนไม่ลง
ตัด ตา ลืมเธอไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตายฉันไม่ได้อยากแล้วแค่หยุดใจไม่ไหว
หากเองคิดว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายจะลองดีกว่า จะลองดีกว่าโอ้ยจะมาลองดี
เออพี่ครับ อย่างนี้รวมตัวกันมีมีชื่อวงไหมครับ
วง เอ็น เอ็น ครับ
วง เอ็น เอ็น เก็บรูปกันสักหน่อยนะครับอ่า โอ้โห เอฟ ซี เยอะมาก